ทำยังไงนะคะ การประมูลบัญชีแผ่นดินทำยังไง หรือว่าอนุญาตเรื่องของวงเงินทดลองราชการ ตรงนี้ก็เป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่มีการกำหนดหลักเกณฑ์ขึ้นมานะคะ ก็เป็นเรื่องของการควบคุมเพื่อให้ส่วนราชการใช้เป็นแนวทางเดียวกันนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการใช้จ่ายเงิน นอกจากที่ส่วนราชการใช้จ่ายตามวงเงินงบประมาณที่ท่านได้รับการจัดสรรใช่ไหมคะตั้งแต่ต้นปีแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าพองบประมาณออกมาท่านได้งบประมาณ100 ล้าน ท่านจะใช้100 ล้านเลยทีเดียวตอนต้นปีมันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมคะในการใช้จ่ายเงินเนี่ยก็จะต้องมีในเรื่องของระบบเงินประจำงวดเข้ามาเป็นเรื่องของการควบคุมงบประมาณด้วยนะคะเพราะว่า งบประมาณตั้งเป็นวงเงินสูงสุดที่ส่วนราชการสามารถใช้จ่ายได้นะแต่ว่าเวลาการใช้จ่ายเงินเนี่ยสำนักงบประมาณเขาก็จะมีอำนาจในเรื่องของการอนุมัติเงินประจำงวดด้วยเขาอาจจะไม่ได้งบประมาณท่านได้100 ล้านไม่ได้หมายความว่างวดจะออก100 ล้านทีเดียวตอนต้นปีเลยเขาอาจจะมีการทยอยออกอาจจะแบบครึ่งนึงก่อนหรือว่าออกเป็นรายไตรมาสอย่างเงี้ยนะคะเวลาการใช้จ่ายท่านก็ต้องใช้จ่ายตามเงินประจำงวดที่ท่านได้รับด้วยจะใช้เกินเงินประจำงวดเนี่ยไม่ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการก่อหนี้ผูกพันเวลาฉันใช้จ่ายก็ต้องก่อหนี้ผูกพันภายในวงเงินประจำงวดที่ท่านได้รับด้วยนะคะแล้วก็ต้องก่อหนี้ภายในปีนะคะทีนี้ในเรื่องของหลักเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการนำเงินส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินเนี่ยจะกำหนดไว้ลักษณะคล้ายๆกับตัวมาตรา 4 ของพรบเงินคงคลังเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปแล้วว่า ในกรณีที่ส่วนราชการได้รับเงินไว้เป็นกรรมสิทธิ์อะค่ะไม่ว่าจะได้รับในลักษณะของสัญญาหรือว่าการดำเนินการต่างๆเนี่ยเมื่อได้รับมาแล้วหลักเช่นเดียวกันเลยกับตัวพรบเงินคงคลังนะคะก็คือต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินเช่นเดียวกันท่านจะเก็บเอาไว้ใช้จ่ายเนี่ยไม่ได้นะคะถ้าจะเก็บเอาไว้ใช้จ่ายมันก็จะมีข้อยกเว้นตามกฎหมายซึ่งอยู่ ในวรรคถัดไปนะคะว่ามีกรณีอะไรบ้างที่สามารถเก็บไว้ใช้จ่ายได้ยกตัวอย่างที่ท่านสามารถเก็บไว้ใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องนำส่งคลังก็เช่นพวก เงินที่มีผู้มอบให้ส่วนราชการโดยมีวัตถุประสงค์นะคะอาจจะมีบุคคลภายนอกนะคะมามอบเงินให้กับส่วนราชการเพื่อให้ใช้จ่ายในกิจการของส่วนราชการในการดำเนินงานตามภารกิจหน้าที่ของส่วนราชการนะคะถ้าเขามีวัตถุประสงค์ชัดเจนว่าให้เอามาใช้จ่ายในเรื่องอะไรส่วนราชการก็สามารถเก็บไว้ใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ตัวนั้นได้นะคะโดยไม่ต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินนะคะสำหรับวิธีการปฏิบัติในเรื่องของการใช้จ่ายก็เป็นไปตามระเบียบของทางราชการปกตินะคะหรือว่าจะเป็นกรณีที่เงินที่ ได้รับจากองค์กรระหว่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะมีการทำ MOU กับต่างประเทศเป็นความร่วมมือร่วมกันว่า ต่างประเทศหน่วยงานองค์กรระหว่างประเทศให้เงินมาใช้จ่ายในเรื่องอะไรก็สามารถเก็บไว้ใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องนำส่งคลังนะคะหรือว่าจะเป็นกรณีที่เป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเช่นเดียวกับตัวพรบเงินคงคลังนะคะเป็นเรื่องของการอนุญาตเป็นรายกรณีไปว่าให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในการอนุญาตให้ส่วนราชการเก็บเงินรายได้พวกนี้ค่ะไว้ใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องนำส่งคลังเช่นอะไรบ้าง เช่นพวกเงินบูรณะทรัพย์สิน กรมชลมีไหมคะ คุ้นไหมคะชื่อ
ไปขายมา
ค่ะสำหรับเงินบูรณะทรัพย์สินนะคะก็เป็นเงินที่ เหมือนกับเป็นเงินที่ได้รับการชดใช้จากการที่ส่วนราชการอาจจะมาทำละเมิดกับหน่วยงานเรานะคะหรือว่าเป็นเรื่องของการที่เราอนุญาตให้ส่วนราชการอื่นมาใช้สถานที่ของเรานะคะแล้วก็เก็บพวกเงินบำรุงแล้วก็กระทรวงการคลังเนี่ยอนุญาตให้ท่านสามารถเก็บไว้ใช้จ่ายได้เพื่อบูรณะทรัพย์สินหรือว่าเป็นเรื่องของการจัดให้ได้ทรัพย์สินคืนมานะคะเช่น อาจจะมีบุคคลภายนอก ขับรถมาชนรถราชการของเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาชดใช้เงินมาให้เพื่อเป็นค่าซ่อมรถอย่างเงี้ย อันเนี้ยส่วนราชการสามารถเก็บไว้ใช้จ่ายได้นะคะก็คือเอาไปซ่อมรถนะคะก็คือจัดให้ได้ทรัพย์สินคืนมาให้รถใช้ได้เหมือนเดิมเนี่ยสามารถเก็บไว้ใช้จ่ายได้โดยไม่ต้องนำส่งคลังนะคะหรือว่าจะเป็นกรณีที่เป็นพวกหน่วยงานของรัฐที่เป็นพวก สถานศึกษาสถานพยาบาลนะคะหรือว่าสถานอำนวยบริการต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเงินรายได้พวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยสามารถขอตกลงกระทรวงการคลังเพื่อเก็บเงินเอาไว้ใช้จ่ายได้นะคะเช่นพวกโรงพยาบาลต่างๆนะคะก็จะมีเงินบำรุงโรงพยาบาลเงินที่โรงพยาบาลจัดเก็บได้เนี่ยก็ขอเก็บเอาไว้ใช้จ่ายในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอตกลงกระทรวงการคลังได้หรือว่าจะเป็นเรื่องของเงินผลพลอยได้จากการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่พวกนี้ค่ะ ก็เหมือนกับท่านดำเนินการตามภารกิจหน้าที่ปกติแล้วมีเงินรายได้เกิดขึ้นนะคะแล้วจะขอเก็บเงินรายได้ตรงนี้เอาไว้ใช้จ่ายก็มาขอตกลงกระทรวงการคลังนะคะทีนี้ในเรื่องของการตกลงกระทรวงการคลังเนี่ยถ้ากระทรวงการคลังอนุญาตให้เก็บไว้ใช้จ่ายได้แล้วเนี่ยก็ต้องมีการใช้จ่ายตามระเบียบนะคะซึ่งระเบียบเนี่ยจะเป็นระเบียบที่ได้รับความเห็นชอบร่วมกันโดยกระทรวงการคลังกับสำนักงบประมาณนะคะว่าให้ท่านเก็บเงินเนี่ยไปใช้จ่ายในเรื่องอะไรบ้างจะจ่ายในรายการอะไรได้บ้างตรงนั้นก็ต้องเป็น มีการกำหนดระเบียบ ในแต่ละเรื่องไว้เป็นการเฉพาะนะคะ ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกรณีของเงินที่จะต้องนำส่งคลังแล้วก็ข้อยกเว้นนะคะทีนี้ในส่วนของตัวพรบวิธีการงบประมาณเนี่ยยังมีการกำหนดในเรื่องของการควบคุมกับเรื่องของการกู้เงินเอาไว้ด้วยนะคะว่าในกรณีที่เหมือนกับ อย่างที่บอกค่ะเมื่อกี้ว่าในกรณีที่ รัฐ อยู่ใน ลักษณะงบประมาณที่เป็นแบบขาดดุลใช่ไหมคะต้องมีการกู้เงินไม่ว่าจะเป็นกู้จากต่างประเทศหรือว่ากู้ภายในประเทศเนี่ยในการกู้เงินก็ต้องมีการควบคุมโดยมีการกำหนดเอาไว้ในเรื่องของเพดานในการกู้เงินด้วยนะคะในตัวกฎหมายเนี่ยจะกำหนดว่า จะให้ไปกู้เงินได้เนี่ยในอัตราส่วนเท่าไหร่ซึ่งในตัวกฎหมายจะกำหนดเอาไว้ว่าในกรณีที่รัฐมีความจำเป็นที่จะต้องกู้เงินนะคะ สามารถกู้เงินได้ เป็นอัตรา80%นะคะของงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ตั้งไว้ในแต่ละปีรวมกับอีก 20% ของงบประมาณที่ตั้งไว้เพื่อชำระต้นเงินกู้นะคะทีนี้ในเรื่องของการกำหนด วงเงินตรงนี้ค่ะก็เหมือนเป็นเรื่องของการควบคุมการกู้เงินของประเทศด้วยไม่ใช่ว่าถ้ากฎหมายไม่ได้กำหนดเนี่ย ถ้าเราอยู่ในสภาวะขาดดุลและมีความจำเป็นต้องการใช้จ่ายเงินมากๆเนี่ยเราไม่มีเพดานใช่ไหมคะ ก็กู้กันไปเยอะแยะเลยไม่มีการกำหนดวงเงินอาจจะทำให้ภาระหนี้สาธารณะของประเทศอะค่ะอาจจะแบบเพิ่มมากขึ้นจนมากเกินไปนะคะตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นเรื่องของการรักษาวินัยการเงินการคลังในเรื่องของการกู้เงินของประเทศด้วยมีการกำหนดวงเงินที่ชัดเจนนะคะครอบคลุมแล้วก็มีกรอบนะคะ ทีนี้ในส่วนของ ในเรื่องของการกู้เงินก็มีการกำหนดไว้แล้วนะคะทีนี้ในเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ย โดยปกติเวลาการใช้จ่ายงบประมาณก็ต้องใช้จ่ายภายในปีใช่ไหมคะงบประมาณปีไหนก็ต้องใช้ปีนั้นยกเว้นงบประมาณรายจ่ายข้ามปีถ้างบประมาณรายจ่ายข้ามปีเนี่ยมันจะชัดอยู่แล้วว่าเรากำหนดงบประมาณไว้ว่าจะกี่ปี2ปี3ปีท่านก็ใช้ตามระยะเวลาที่กำหนดใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแต่โดยปกติถ้าเกิดมีการตั้งงบประมาณรายจ่ายก็คือจะตั้งเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปีท่านก็ต้องใช้จ่ายให้ทันภายในปีนั้นนะคะถ้าใช้จ่ายไม่ทันภายในปีเนี่ย ท่านก็ต้องมีการขอกันเงินไว้เบิกเงินปีนะคะกับกระทรวงการคลัง ในตอนที่ท่านจะกันเงินไว้เบิกเงินปีเนี่ยท่านต้องมีการก่อหนี้ผูกพันไว้ก่อนสิ้นปีงบประมาณก่อนนะคะแล้วก็อาจจะได้รับการอนุญาตให้กันเงินไว้เบิกเงินปีก็คือเป็นเรื่องของการใช้จ่ายข้ามปีอะค่ะข้ามไปอีกปีงบประมาณหนึ่งเพราะว่างบประมาณรายจ่ายปีนี้ท่านใช้ไม่ทันใช่ไหมคะอาจจะ ทำงานล่าช้าหรือว่าอาจจะแบบท่านมาก่อหนี้ผูกพันตอนช่วงตอนใกล้ๆจะสิ้นปีแล้วอย่างเงี้ยนะคะการใช้จ่ายเงินตามแผนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ทันก็อาจจะต้องใช้จ่ายเหลื่อมปีมาในปีงบประมาณถัดไปนะคะถ้าท่านมีการก่อหนี้ผูกพันเอาไว้แล้วท่านก็ขอกันเงินนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยเรากระทรวงการคลังอาจจะมีการออกหลักเกณฑ์ตอนสิ้นปีว่าถ้าเป็นกรณีท่านกันเงินไว้แบบมีหนี้เนี่ย ก็อาจจะได้รับการอนุมัติให้กันโดยอัตโนมัติแต่ว่าในเรื่องของวิธีการนะคะในเรื่องของการเข้าไปกันในระบบอะไรเงี้ยก็เป็นอีก ขั้นตอนหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านก่อหนี้ผูกพันไว้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะกันให้โดยอัตโนมัตินะคะในส่วนที่ไม่ได้กันด้วยอัตโนมัติก็เป็นกรณีที่เหมือนกับท่านยังไม่ได้ก่อหนี้ผูกพันไว้อะค่ะแต่ท่านมีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายนะคะ ในปีถัดไปท่านก็ขอกันเงินอันนี้เนี่ยจะต้องขอกันเป็นกรณีกรณีไปที่กระทรวงการคลังหรือว่าอาจจะเป็นกรณีที่กระทรวงการคลังกำหนดหลักเกณฑ์เอาไว้ว่าจะมีกรณีอะไรบ้างที่กันแบบไม่มีหนี้ได้โดยที่ไม่ต้องขอตกลงนะคะพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโครงการตามพระราชดำริหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมีความต่อเนื่องนะคะแล้วก็อาจจะต้องมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายอย่างเงี้ยกระทรวงการคลังอาจจะกำหนดหลักเกณฑ์ว่ารายจ่ายพวกนี้กันได้ถ้าไม่มีหนี้นะคะแต่ก็ต้องขอตกลงเข้ามาอยู่ดีนะคะ ทีนี้ในส่วนของเงินทุนสำรองจ่ายฉุกเฉินเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่ากำหนดไว้100 ล้านนะคะถ้ามีการใช้จ่ายไปก็ต้องตั้งชดใช้เงินคงคลังด้วยนะคะทีนี้เมื่อมีการใช้จ่ายครบถ้วนเรียบร้อยแล้วตอนสิ้นปีในตัวกฎหมายเนี่ยกำหนดว่าจะต้องมีเรื่องของการรายงานเรื่องการใช้จ่ายเงินด้วยให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรายงาน รายรับรายจ่ายนะคะของแต่ละปีให้กับสภาทราบนะคะแล้วก็ต้องมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาด้วยนะคะส่งให้สตง.ตรวจสอบด้วยเมื่อสตง.ตรวจสอบแล้วก็คือให้รายงานสภานะคะส่วนตัวรายงานปกติก็คือให้รายงานในราชกิจจาอยู่แล้วส่วนสุดท้ายนะคะก็เป็นเรื่องของบทกำหนดโทษในกรณีที่ ส่วนราชการได้ก่อหนี้ผูกพันหรือว่าใช้จ่ายไปโดยที่ ไม่สุจริตอะค่ะโดยรู้อยู่แล้วแล้วก็ไม่สุจริตใช้จ่ายก่อหนี้ผูกพันไปทำให้ส่วนราชการเสียหายเนี่ยในตัวพรบวิธีการงบประมาณเนี่ยกำหนดในเรื่องของบทกำหนดโทษเอาไว้ด้วยว่านอกจากท่านจะต้องรับผิดในทางอาญาแล้วนะคะอาจจะต้องรับผิดในเรื่องของการชดใช้ความเสียหายกับ รัฐด้วยถ้าเกิดว่ารัฐ เกิดความเสียหายในเรื่องของการที่ท่านไปก่อหนี้ผูกพันหรือว่าไปใช้จ่ายเงินที่ผิดกฎหมายผิดระเบียบผิดข้อบังคับต่างๆนะคะ นอกจากตัวข้าราชการหรือว่าลูกจ้างที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้จะต้องรับผิดแล้วเนี่ยบุคคลภายนอกที่เขาร่วมหรือว่าได้รับประโยชน์จากตรงนี้ค่ะอาจจะร่วมกันกับ ตัวเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการไม่ถูกต้องตรงนี้ค่ะอาจจะต้องร่วมกันรับผิดในส่วนของตรงนี้ด้วยแต่ว่าท่านไม่ต้องกลัวถ้าเกิดว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะมีหน้าที่จะต้องทำงานตรงนั้นแล้วรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดใช่ไหมคะถ้าท่านได้มีการทำหนังสือ เหมือนกับโต้แย้งไว้อะค่ะให้กับผู้บังคับบัญชาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรว่าเราเห็นว่าตรงนี้มันทำไม่ค่อยถูกต้องนะมันไม่ถูกต้องตามระเบียบข้อนั้นข้อนี้ถ้าท่านมีหนังสือตรงนี้โต้แย้งเอาไว้นะคะท่านก็อาจจะได้รับการยกเว้นหรือว่าอาจจะเหมือนกับเป็นข้อพิจารณาว่าไม่ต้องรับโทษตรงนี้นะคะในส่วนของเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะตามพรบวิธีการงบประมาณ ไม่แน่ใจว่าในภาพรวมตรงนี้ มีข้อสงสัยอะไรไหมคะ ก็จะเป็นภาพรวมในเรื่องของ งบประมาณนะคะว่า จัดทำยังไงได้รับงบประมาณมาแล้วเอามาใช้ในเรื่องของการบริหารการใช้จ่ายยังไงตลอดจนเรื่องของการควบคุมงบประมาณที่กำกับดูแลโดยกระทรวงการคลังว่าจะต้องใช้จ่ายตามหลักเกณฑ์อะไรยังไงนะคะ ซึ่งโดยสาระสำคัญส่วนใหญ่แล้วในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะท่านก็ต้องใช้จ่ายตามกฎระเบียบเนาะ ระเบียบในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในแต่ละเรื่องกระทรวงการคลังก็จะมีการกำหนดอยู่อะค่ะว่าแต่ละเรื่องต้องใช้จ่ายยังไงค่าใช้จ่ายแต่ละตัวใช้ได้แค่ไหนยังไงในอัตราเท่าไหร่ตรงนี้ก็ต้องเป็นไปตามที่ กำหนดตามระเบียบนะคะ นอกจากนี้ในเรื่องของการใช้จ่ายก็ต้องใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ด้วยเพราะว่าตอนตั้งงบประมาณก็บอกอยู่แล้วว่าจะเอาไปใช้จ่ายในเรื่องอะไรนะคะพอได้เงินมาแล้วจะไปใช้จ่ายก็ต้องใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ที่ท่านขอตั้งโดยประหยัดนะคะ แล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายของค่าเงินด้วย นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายโดยสุจริตโดยคุ้มค่าเงินเป็นไปตามเป้าหมายตามวัตถุประสงค์ที่ใช้จ่ายเพื่อให้เกิดประโยชน์กับรัฐแล้วก็ประชาชนด้วยเพราะว่าเงินที่เราเอามาใช้ก็คือเป็นเงินภาษีที่เก็บมาจากประชาชนใช่ไหมคะการใช้จ่ายก็ต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ตามที่เรากำหนดไว้ในตัวกฎหมายนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาระสำคัญในเรื่องของการใช้จ่ายเงินของส่วนราชการนะคะ ทีนี้อันนี้ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ รายจ่ายต่างๆนะคะของส่วนราชการว่าในเรื่องของการตั้งงบประมาณรายจ่ายปกติก็จะตั้งเป็นรายการเป็นของส่วนราชการหรือว่าเป็นของรัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็จะมีการตั้งเป็นรายการงบกลางเอาไว้ด้วยนะคะเมื่อกี้อย่างที่เรียนเบื้องต้นมาแล้วซึ่ง งบรายจ่าย ก็น่าจะพอทราบกันอยู่แล้วว่ามีอยู่ด้วยกัน5งบรายจ่ายกับอีก1งบกลางนะคะแต่ละงบก็เป็นงบบุคลากรงบดำเนินงานงบลงทุนอะไรพวกนี้ค่ะงบเงินอุดหนุนนะคะแล้วก็งบรายจ่ายอื่นแต่ละงบก็จะมีวิธีการหรือว่ามีวัตถุประสงค์ในการใช้เป็นไปตามแต่ละงบนะคะก็ถ้าจะใช้ข้ามงบเมื่อกี้ก็อย่างที่เรียนไปแล้วว่าก็อาจจะต้องมีการขอโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณหรืออะไรก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่สำนักงบประมาณกำหนดแต่โดยหลักแล้วก็ต้องใช้ตามงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรในแต่ละรายการอันนั้นนะคะ ทีนี้ในส่วนของงบกลางที่กรมบัญชีกลางตั้งอะค่ะมันก็จะมีรายการที่สำคัญอยู่ด้วยกัน7รายการนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญพวกเงินสำรองเงินสมทบเงินชดเชยเงินพวกค่ารักษาพยาบาลจะเป็นงบใหญ่ๆนะคะที่กรมบัญชีกลางตั้งนะคะเป็นพวกค่าตอบแทนบุคลากรภาครัฐต่างๆนะคะก็จะมี7รายการด้วยกันที่กรมบัญชีกลางเป็นคนตั้งส่วนสำนักงบประมาณเนี่ยเขาก็จะตั้งอยู่ด้วยกัน3รายการส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก เงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นพวกโครงการตามพระราชดำริอะไรพวกนี้ค่ะงบฉุกเฉินหรือจำเป็นเนี่ยก็เป็นงบกลางที่ให้นายกสามารถจัดสรรได้ในกรณีที่มีความจำเป็นเกิดขึ้นเหมือนเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่ากรณีน้ำท่วมแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเอาไปช่วยเหลือประชาชนอย่างเงี้ยค่ะในกรณีที่เกิดเหตุต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้จากงบกลางนะคะงบกลางในกรณี ฉุกเฉินหรือจำเป็นตรงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเบิกจ่ายเงินก็คือถ้าเกิดว่าการใช้จ่ายก็ใช้จ่ายตามแต่ละส่วนราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจหน่วยงานต่างๆที่เขาตั้งงบประมาณไว้ในงบอะไรรายการอะไรก็ใช้จ่ายตามนั้นนะคะ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร ก็น่าจะเป็นเนื้อหาในส่วนของภาพรวมของกฎหมายการเงินการคลังที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่แน่ใจว่ามี คำถามหรือว่าข้อซักถามอะไรไหมคะ ในส่วนของกฎหมาย มันอาจจะไม่ได้เอาไปใช้งานโดยตรงนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่วิธีปฏิบัติแต่ว่าอาจจะเห็นในภาพรวมของตัวกฎหมายการเงินการคลังอาจจะมีประโยชน์กับท่านบ้างในบางส่วนว่ากฎหมายกำหนดในเรื่องของการเงินการคลังไว้ยังไงนะคะถ้ามีข้อสงสัยหรืออะไรก็สามารถสอบถามไปที่กรมบัญชีกลางในภายหลังได้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณท่านที่ให้ความรับการอบรมทุกท่านค่ะที่ตั้งใจฟังค่ะ ค่ะดิฉันในนามผู้